Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้บันทึกการเดินทางของ MB Channel เรานะคะ จะพาตามรอยละคร <laughs> ตอนนี้อินกับละครคือเธอมากเลยค่ะ ก็เลยจะไปตามรอย จะไปเรือนหอของก้าวกล้านะคะ กับคุณหนูสขิมนะคะ ที่ขุนแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เรากำลังจะตรงไปทางอำเภอ
ฮอด
ฮอดนะคะ จะห่างจากตัวอำเภอไปหน่อยประมาณ 30 กิโลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะคะ ว่าถนนหนทางจะเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่
ทางเข้า
ทางเข้าแล้วนะคะ เส้นฮอดเชียงใหม่ เข้าตรงนี้เลย
โครงการหลวงขุนแปะ สวนดอกไฮเดรนเยีย
โอเค ไปกันเลย ขุนแปะอีก 22 กิโลนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Here come the clouds, They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation.
ถนนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้เลย คือถนนจะแคบมากเลยนะคะ แต่คือบรรยากาศข้างทางนี่คือแบบว่าสุดยอดมากค่ะ ทางนะคะ ตอนนี้ก็มีคอนกรีตนะคะ ทางคดเคี้ยวหน่อย ซ้ายทีขวาที อันนี้ก็ตรงอยู่ตรงเนี้ย
ตรงอยู่ตรงเดียว
ตรงอยู่ตรงเดียว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ นาขั้นบันไดข้างทางนะครับ ขุนแปะ ดูบรรยากาศวันที่ครึ้มๆ มีเถียงนาด้วยนะครับ แต่เป็น
มีดอกไฮเดรนเยียด้วย
โอ้โห ดอกไฮเดรนเยีย ตาดีมาก อยู่นู่นก็เห็นเนาะ
คนชอบ
บรรยากาศระหว่างเราจะไปตามรอยละคร
ใช่
ไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะ เราต้องมาสำรวจถนนก่อนนะครับ เนื่องจากรถเราค่อนข้างเตี้ย ออกไปสำรวจทางก่อน
ถนนอุ๊ยอุ๊ยเธอ
ไปได้
น่ากลัวจัง
ถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องนึง
เราจะกลับรถไหน
ไม่ถึง ข้างล่างนี่
นี่ต้องไปทางนี้ปะทางนั้นลึก
ทางนี้แหละ กำลังจะหักอยู่ ใจเย็นๆทางอย่างนี้เชื่อฉัน
มีความพยายามมากนะคะ ดูถนนก่อน สุดยอด เมื่อกี้เดินมาถึงไหน
ถนน ถึงโค้งเนี่ยเหนื่อยขากลับ <laughs> ถนนไม่เท่าไหร่ครับ รถสภาพรถเนี่ย
เจอแล้วนู่นไง
เหรอตกใจหมด
นู่นนู่น มันไปได้เหรอ
ไม่ได้ ชาวบ้านบอกว่าหรือไม่ก็หารถจอดตรงโค้งเมื่อกี้ แล้วก็
อุ้ย
ตอนนี้เรามาถึงแล้ว แต่ไปไม่ได้ เพราะรถเก๋งไปไม่ได้
น้องแจ๊ดไปไม่ได้ใช่ไหม
นู่น
วายบาย คือเธอนี่ไงอยู่ตรงนี้
เรือนหอ นู่นทางรถทางนู้น
เดินไปดีกว่าไป ฉันว่าเราเดินไปถึง
ตอนนี้เราจอดรถ เราไว้แล้วนะครับแล้วเรา
ว่าขนาดกระบะยังยากเลยเห็นไหม
มา ขอติดรถชาวบ้านมานะครับ
ใจดีมากเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าติดไปได้เดี๋ยวเขา เอาไปส่งถึงทางเข้า
อ๋อถ้าว่า
ส่วน
พักหนึ่งมันจะเป็นช่วงฤดู
หนาว
หนาวที่คนเข้ามาพัก
ส่วนขากลับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับจะเดินหรือว่ายังไงก็
เดิน
เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง รีวิวถนนนะครับนี่ทางมาแถวนี้เป็นสวนกะหล่ำปี โอ้โห รถเก๋งนี่บอกเลยว่าจอด ตอนนี้เรามาถึง
มาได้
ลองลงไปดิคนอะ ลองขาลงไปดิ
โห
<laughs> ตอนนี้ ว่าลงไปแอวเนี่ยครับ ครับ เรารถเก๋งมาครับลงมาได้ <laughs>
โห
ร่องรอยความเสียหาย ไปตอนนี้เราต้องเดินอีกนะครับประมาณสัก100 เมตรได้
เปิดพิสดารเลยดูทางขึ้นไปสิ
นี่คือทางนะครับทาง
เราอ่ะเป็นคนมีบุญ เราทำบุญกับคนไว้เยอะ เมื่อกี้รถเก๋งมาไม่ได้นะคะ ดูทางด้วย เราอ่ะเจอคนใจดี เขากำลังมาพอดีเลยขึ้นเลยได้ขึ้นรถกระบะ เฮ้ยโคตรสวยเลย
ตอนนี้มองเห็นแล้วนะครับนู่น เมื่อกี้ลองสอบถามคร่าวๆเขาบอกว่าณตอนนี้วันนี้วันที่ 3 กันยา
นี่อย่าบัง
เขายังให้เข้ามา ชมได้แต่เขาบอกว่า หลังจากที่เขาปรับปรุงเสร็จแล้วเขาจะให้เฉพาะคนที่มาพักเท่านั้นนะครับ ที่เข้ามา ไงเดี๋ยวลองไปถามเจ้าของเขาอีกที คุณหนูสายขิมคุณหนูสายขิมว่าไงครับ
สวยมากเลยอ่ะ น่ามาพักมากเลยนะ ตอนนี้เขามีห้องพัก 1 2ที่เห็นนะ
1 2 3
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านเรือนหอ คือเธอนะคะ คือแบบว่า ฟินมาก ฟินมากเลยนะคะ คือแบบว่าเจ้าของก็เป็นกันเองมาก สามารถมาพักได้นะคะ เขามีห้องพักอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
ประมาณ3 หลัง
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ 3-4 หลัง แต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลย ดูมุมทางนี้แบบโคตรสวยเลย ยอด นี่นะคะ เป็นต้นหมากลิ้นไม้หรือหมากลิ้นฟ้าในฉากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงนะคะ จากตอนแรกที่เป็นหลังคา อันนั้นเขากำลังปรับปรุงเป็นหลังคาสังกะสีนะคะ
สังกะสีที่ไหนไม้ไผ่
เอ้ย ไม้ไผ่นะคะ เป็นหลังคาไม้ไผ่ แต่คือตอนนี้คือบรรยากาศดีมาก นาข้าว พร้อมกับวิวภูเขา โคตรดีเลยค่ะ โคตรฟินเลย ที่พักเขาจะมีนี่นะคะ 1 2 3 เจ้าของคือแบบว่าใจดีมาก ช่วงนี้คือยังเข้ามาถ่ายได้ฟรีนะคะ แต่ว่าเหมือนถ้าช่วงหน้าหนาวเหมือนเขาจะ ให้เฉพาะคนที่มาพักเนาะ ประมาณนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันแบบ แต่ว่าตอนนี้เจ้าของเขากำลังปรับปรุง แล้วเราก็เข้ามาถ่ายก็คือแบบว่าเขาใจดีมาก ให้ถ่ายได้นะคะ แต่ทางคือลำบากหน่อย ถ้ารถเก๋งเข้ามาไม่ได้นะคะ ต้องเป็นรถกระบะที่ยกสูงหน่อย เพราะว่าทางก็คือแบบว่าสุดยอด
บ้านพักกำลังปรับปรุงนะครับบ้าน เป็นหลังคา ไม้ไผ่ แล้วเขา ใช้ดิน ในการตกแต่ง
Lord, หัวใจ ของฉันเป็นของเธอผู้เดียว ไม่อยากมอง ใครคนใด ถ้าไม่ใช่เธอ
ถ้าพักนี่คืนกี่บาทครับ
อันนี้คิดเป็นหัวหัวละ700มืออาหารทั้งสองมื้อ
อ๋อหัวละ 700
ถูกถูกนะครับ
ครับ
ถูกเหลือหม้อแจกจะหนักอ่ะ
เพราะ อ๋อฮะ
ครับอยู่มันเงียบมันจะสงบโดยมาอยู่เนี่ยสงบ
วิวดีมันสงบ สงบจริงฮะเงียบ
อันนี้คือต้องการความเป็นส่วนตัวจะนักอะครับเนี่ย
ครับก็
คืออันนี้จะเน้นธรรมชาติอยากให้อยู่กับธรรมชาติจะให้อยู่กับคน
กับข้าวนี่ก็คืออาหารเหนือครับ
อาหารเหนือส่วนมากจะเป็นอาหาร ของผักของโครงการหลวง
อ๋อผักโครงการหลวง
ครับ
ครับ
เบบี้คอสผักแก้วสลัดคอสพวกนี้ครับ
ครับ
ผัก ลามเนอร์ครับผักมันจะหวานกรอบ
ครับกับบรรยากาศ
ลูกค้าที่บอกกินผักนี่กินหมดอ่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผมมีอย่างให้กินละ
มันหวาน
<laughs> มันยังก็แบบ
<laughs> มาตึกนี่ละ
อ๋อถ้าแบบอันนี้ก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
ครับเนี่ย ผมมีร้านอาหารถ้าบอกกินนี่มันจะกินอย่างนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสั่งหมูกระทะอย่างงี้เหรอครับ
สามหมูกระทะนี่ลูกค้าจะผมบ่ได้เนี่ยเพื่อนเพราะว่าผมมีเวลาทำเพื่อนอ่ะ
ครับ
คือลูกค้าซื้อมากินเอาดีกว่า
อ๋อถ้าใครอยากได้หมูกระทะ
ผมมีเตาฮื้อกับเตากับกระทะผมมีฮื้อ
ถ่าน อ๋อมีเตามีกระทะ
แต่บ่มีถ่านฮื้อ
มันมีถ่าน
คือลูกค้าซื้ออุปกรณ์มากินคนเดียวเนี่ยครับ
ครับผมอ๋อ
ผมมีเวลาเยี่ยมเพื่อนครับกับข้าวนี่เดี๋ยววันนี้ให้12 คนวันเนี้ย
ค่ะวันนี้คลิปที่กระท่อม
คือเธอ
คือเธอ
อ๋อ
นะคะ ก็คือสวยมากมาได้นะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะเข้ามาเพราะว่าต่อไปเดือนต่อ
อืม
จะเป็นแบบ
อืม
ส่วนตัวเนาะก็คือเฉพาะคนที่แบบมาพักค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ
เดิน
เรือนหอของก้าวกล้า กับคุณหนูสายขิมก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ห้องพักแค่4ห้องเอง แล้วก็ใจดีมากพี่เจ้าของที่พักอะค่ะ คือแนะนำว่าให้ติดต่อโทรมาติดต่อพี่เขานะคะ คือถ้าเรามาพักอะเราจะสามารถถ่ายได้แบบ เต็มที่เลยค่ะ อันนี้เราแบบ walk in มาเนาะ แต่คือวันนี้ตอนที่เรามาลูกค้ายังไม่มีก็เลยแบบพี่เขาก็อนุญาตให้ถ่าย คือใจดีมาก แล้วเขากำลังปรับปรุงตอนนี้ก็ จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ แต่ทางก็จะลำบากหน่อยนะคะ ถ้าจะมาก็คือ โอ้ต้องติดต่ออ่ะเขาถึงจะมีรถรับส่งให้ด้วยอะค่ะ จริงๆ <laughs> ควรติดต่อ
ท้องเขารูดเมื่อกี้หนังคนก็ไม่
เออ สุดยอด <laughs> นี่พี่เจ้าของเขาก็ หารถออกให้เราด้วย <laughs> คือพี่เขาใจดีมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาพักบ้างนะคะ ไปแล้วคลิปเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย